ค่ะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้นะคะ และเหมาะที่จะมาทำการเกษตรทำโคกหนองนา หรือจะมาทำไร่นาสวนผสมก็ได้ค่ะ พื้นที่ของเรานะคะเป็นพื้นที่ที่มีด้านหน้าและด้านข้างนะคะ อยู่ติดถนนถึงสองด้านเลยนะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยที่อยู่ติดกับหมู่บ้านค่ะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็มีหน้ากว้างนะคะ อยู่ติดถนนยาวถึง หกสิบสาม เมตรเลยนะคะ รูปแปลงก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ เอกสารสิทธิ์นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงานนะคะ เจ้าของขายยกแปลงในราคาไม่แพงด้วยค่ะ ขายยกแปลงในราคาเพียง สามแสน บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนหญ้าคาหมู่ที่ เจ็ด ตำบล ขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ใครที่สนใจก็สามารถไปดูคลิปเต็มๆของเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ